สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมาล่องเรือข้ามฟากที่สามเหลี่ยมทองคำอีกแล้วเนาะ แต่วันนี้ปอนจะไปเที่ยวลาวด้วยนะจ๊ะ มาวันนี้เรือลำเล็กเนาะ มากับเลดี้สาวสวย ที่ปะต้อง นะ เรือลำเล็ก นี่เรือลำเล็กนะครับ นี่ ฮัลโหล ลำเล็กก็จะซิ่งมากเลย ซิ่งหรือว่า ปอนกลัว เราก็จะข้ามไปฝั่งลาวกันแล้วนะครับ ขึ้นท่าเรือก่อนนะครับ เนาะ ไปขึ้นท่าเรือเราจะไปที่ข้ามฝั่งไปที่ลาวกันเนาะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ
จานก็คิวหนึ่งอะนะมอด ปีละคิวหนึ่งอะ
ครับ แล้วก็ขึ้นมาข้ามฝั่งทางลาวนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเสียค่าธรรมเนียมกันเนาะ ไป โอ้ย ไปช้อปปิ้งฝั่งลาวกัน ไปกันเลย เราต้องมาเสียค่าธรรมเนียมก่อนเนาะ ฝั่งนี้จะแบบเลี้ยวขวา รถทางขวาเนาะ <coughs> ครั้งแรก ครั้งแรก
คนละ 50 บาท
50 บาท
โดย
50 บาท per person
สองคนแม่นบ่
สองคน
เข้าไปหรือไปเลย
นะ
เย้
แล้วไปเอาตรงไหน
ไปนำเขาเลย
ไปนำเขาเลยเนาะ
เจ้า
คนละใบ โอเค
ไปนำเขาเลย
มาแบบนี้เนาะ ไปนำเขาเลยเขาบอก <laughs> แปลว่าไปตามเขาเนาะ We sincerely invite handsome the guests from all the Laos, China, and English, not Thai. <laughs> Oh, it's brand. ก็มีร้านค้าขายเหมือนกับแม่สายเนาะ นะครับ รถเขา รถ <laughs> ก็มันก็จะเหมือนตลาดเนาะ ตลาดแถวแม่สายแถวอะไรประมาณนี้ นะครับ เยอะแยะ ชิมได้อะไรได้ น่ากลัวด้วย มีงูมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับเนาะ ดองเหล้าดองยาดองอะไรประมาณนี้ มีบุหรี่ด้วย บุหรี่เยอะแยะเลยเนาะ ก็มีบุหรี่นะครับเนาะ มีกาแฟ อ๋อ กาแฟดาว original เนาะ ของฟงของฝากอะไรเยอะแยะเลย ก็จะมีสินค้า หนีภาษีอะไรประมาณนี้เนาะ อ้าวลูกค้าฉันหาย อ้าวอยู่นี่ ก็เหมือนฝั่งไทยเนาะ เห็นไหม แต่ว่าไม่ค่อยเนี๊ยบและสวยเหมือนฝั่งไทยเท่าไหร่ ครับ
Original, yeah, beautiful. One color no, very good.
ของที่ไหน
ของพี่ค่ะ ทำไมอยู่
พม่าเหรอ
อืม Super King, super king.
อืม
ของ super king.
ดูของแบรนด์เนมกันเนาะ จ้า หลุยส์วิตตอง
So this is an island in the river.
สาวลาว หนุ่มลาว ป่านได้เวลาเดินทางกลับไปที่เรือแล้วนะครับเราจะมาท่องเที่ยวใหม่เนาะใช้เวลาเดินประมาณ30นาทีนะครับที่นี่เนาะ ถนนฝั่งลาว กลับไทยแล้วนะครับ You want to take? ป้ากลับเมืองไทยกัน เรือก็ซิ่งมากเลยนะ โอ้ เรือซิ่งมากเรือซิ่งมาก แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับสามเหลี่ยมทองคำฝั่งไทย เลยกลับมาอยู่อ้อมอกประเทศไทยแล้ เนาะ ขึ้นฝั่งถ่ายกัน เที่ยวลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ